ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ภูเก็ตอยู่นะคะ ก็คือวันนี้เราจะ มารีวิวห้องโรงแรมที่ Novotel Kamala ค่ะ ห้องที่เราจะรีวิววันนี้นะคะ จะเป็นห้อง Pool Villa ก็เจอห้องน้ำค่ะ เขาแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีสายชำระด้วย ตรงกลางตรงนี้ ด้านตรงกลางอะค่ะ ก็จะเป็นบริเวณของบาร์อ่างล้างมือนะคะ setup ของที่นี่ก็จะเป็นยี่ห้อเดียวกันกับโนโวเทลทั่วโลก คิดเอาเองนะคะ ยังไม่ได้ไปถึงทั่วโลก <laughs> ใช้ดีชอบเป็นออกแนว clean clean สมุนไพรสมุนไพรนะคะ แล้วก็กระจกนี้ตึ้งๆค่ะ แล้วเขาก็จะจัดเตรียมผ้าเช็ดตัว pool ไว้ด้วยนะคะ ขยับด้านนี้มาก็จะเป็น ห้องอาบน้ำก็ ด้านบนก็จะมีฝักบัวเป็น rain shower นะคะ ลงมาน้ำสะใจแรงดีมาก ด้านฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ แบ่งเป็นสองฝั่ง ด้านนี้ก็จะมีเป็นชุดคลุมอาบน้ำให้นะคะ แล้วก็มี ที่รองรีดค่ะ เตารีดน่าจะขอยืมได้ โอเค ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเซฟค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกยาว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็น คล้ายๆตู้แช่ไวน์นะคะ แล้วก็มี เครื่องชงกาแฟ นี่นะคะ ค่ะ กาต้มน้ำ น้ำให้วันละ4 ขวดค่ะ จากนั้นก็ บริเวณห้องพักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงคู่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกกันนะคะ ตอนนี้ช่วงประมาณบ่าย 3 โมง ด้านหน้าก็จะเป็นชายหาดที่เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ แล้วตรงนั้นก็เป็นสระว่ายน้ำค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะอยู่พอควร ที่สำคัญตอนนี้ที่ดีมากๆเลยก็คือจะเป็นด้านนี้ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ อ๋อ แดดดีมาก ค่ะ เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวพร้อมชากุซี่ค่ะ ก็คือว่ายน้ำไปดูพระอาทิตย์ตกดินไป แล้วก็ชมทะเลไปงามๆสวยๆนะคะ ลากันไปด้วยภาพทะเลภูเก็ตหาดกำมะลาค่ะ บ๊ายบาย